ดราม่าร้อน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โดนด่าอีกแล้วเพจดังโดดป้องเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดจากทางฝั่งของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โดนอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม หลังจากเพจดังเพจหนึ่งที่ไม่ได้เคลื่อนไหวมาเป็นเวลานาน ได้กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาและ ไม่ไวหันมาแซะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โดยโพสต์ผ่านเพจ Facebook ไว้ว่า ตำนานลิ้นไม่มีกระดูกหนึ่งวันพันอารมณ์ พร้อมกับใส่อีโมจิรูปยิ้ม ความหมายคือ วันวันหนึ่งคงไม่คิดที่จะทำอะไรเลยนอกจากเล่าเรื่องของตัวเองเล่าเรื่องอดีตเล่าเรื่องแต่ก่อนเดี๋ยวก็เรื่องเศร้าเดี๋ยวก็เรื่องโน้นเรื่องนี้ ปรับอารมณ์ตามไม่ทันเลยคนอะไรมีหลายอารมณ์ในวันเดียว และได้แคปภาพของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอนที่กำลังไลฟ์สดอยู่ บอกได้เลยว่าฝุ่นยังไม่หายตลบนางก็กลับมาพร้อมกับเรื่องต่างๆนานา เหมือนที่หายไปเพื่อกลับไปเตรียมตัวหาเรื่องมาแซะมาฟาดมาจี้จุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ งานนี้บอกเลยว่าคอมเมนต์ยาวเป็นหางว่าวแน่นอน เรามาดูฝั่งคอมเมนต์กันดีกว่าว่าจะมีอะไรเด็ดๆเผ็ดมันแบบไหนกันบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่า เมื่อไม่ยอมจบก็ต้องจัดให้หน่อยบอส และคอมเมนต์ที่สองยังเป็นของคนเดิมกล่าวไว้ว่า ยายคนนี้เป็นคุณป้าปลอมตัวมาหรือเปล่าขำ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า เห่าหอนซ้ำได้ที่เขากะซื้อไว้หมด ไปรอดูน้องแก้วกับบอสดีกว่า คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ความอิจฉาเพราะว่าคนที่มันรักบ่อเหมือนที่มันคิดขำฮาฮา ฮา บ่รู้ว่าจะสิโตนหรือสมน้ำหน้าดีสงสัยอันหลังเพราะ นางผิดหวังอย่าสิให้ค่าคนแบบนี้ประสาทคัก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ขอโทษเด้อถ้าเข้าใจผิดวันแรกที่มีเรื่องกันเห็น ฝ่ายชายออกไปบอกไม่เอาอะไรไปแต่ตัวทุกอย่างเอาไว้ให้ลูกแม่นโบจ้า หลังมาคือเห็นแต่ฟ้องฟ้องกันอยู่เรื่อย คอมเมนต์ต่อไปกล่าวว่า โป๊ดไข่เยอะแต่ขอให้มองผ่านอยู่เฉยๆ FC จะจัดการให้ คอมเมนต์สุดท้ายกล่าวว่า สมบัติน้องบิ๊กที่ยโสธรกว้างใหญ่ไพศาลขึ้นอยู่ยังไม่ถึง2 ปีน่าเสียดายมากๆ บนโลกนี้อะไรก็ไม่แน่นอนขอให้น้องบิ๊กเจริญไป ข้างหน้านะลูกแต่ขอให้มีสติเยอะๆนะลูก ท้ายนี้ผู้ชมทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของทุกท่านได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ